ค่อยว่าน้องไอ้ยังบ่ตื่นเนาะ
เนี่ย
โอ้ผมใส่แบบนี้แหละ ผมใส่กระถินด้วยนะ นี่ครับน่ากิน
แยก
กระถินที่ไหนสตออีสาน
มาก สตออีสานใส่ด้วยใส่ด้วย อุ้ยหอมอ่ะ
เอา
คน
คนตำก็เบิ่งแน่นี่
โอ้ยคนตำเนาะ
เบิ่งคนตำแน่แม่
นี่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่นี่คนตำเนาะ
เนาะ
ป้าถอนยายจำรอง
กินตรงนี้
อันนี้ป้าถอนบ่
เอากินตรงนี้ค่ะ
อันนี้ยายจำลองอ๋อป้า
กินตรงนี้แหละ
ป้า
ถอน
ข้าวเหนียว
ถอนนี่ยายรอง
ยายลอง
ขอข้าวเหนียวด้วย
ยายรองจะหุ่นใหญ่กว่าป้าถอน
ยายลองจะสวยกว่านิดนึง
เด้อเด้อ
เฉือน ชนะไปนิดนึงใช่ไหม <laughs> ยายลองป้าถอนนะฮะ
เอาเต็งเอาตังค์มาจ่าย
นี่ต่อไปผมเลยนะ
เหลือแต่ส้มตำนะ
ผมอยากกินมาก
เดี๋ยวชิม
อุ้ยหอมใช่ปะ หอมหอมหอม ดูดิสีสัน
จะพลับจะบอกอันนี้นะ
สีสันน่ากินมาก
โทษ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 เต็งขอโทษ
สวัสดีค่ะ
ใส่จานเลย
เท่าไหร่ป้าถอนไอ้ป้า
20 บาทค่ะ
20 บาท
20 บาทแล้วข้าวเหนียวอ่ะ ข้าวเหนียวหนูอ่ะ
ข้าวเหนียวจานนี้ไม่มีข้าวเหนียวมีเหรอ
ตอนโทรศัพท์อัน ข้าวเหนียวมีมั้งไหม
ไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูนั่งกินอันนี้เล่นๆ
ร้านข้าวเหนียวร้านไก่ย่าง
กินลูกชิ้นเนาะ
ไม่เป็นไรก็ลูกชิ้นก็ห่อไปแล้ว
น่ากิน ขอถ่ายรูปหน่อยอ้าวเดี๋ยว
จานละ
นี่
20 บาท
ให้หนูเอาแล้วถ่ายหนูไม่ได้เหรอ
20 บาท
ถ่ายด้วยกัน
<laughs>
ถ่ายหนู
อ๋อถ่ายเหรอไหนอ๋อ
ถ่ายหนูอ่ะถ่ายหนูอ่ะ
น่ากินน่ากิน
โอเคน่ากินนะครับน่ากิน 20 บาทนะราคา
ขอบคุณค่ะ เอายังไม่ได้จ่าย
ยังไม่ได้จ่ายเลยเอาไปแล้วเอาจานมาคืนด้วยดื้อ
กินคนเดียวเหรอ
อ่า เอามาสองแหละป้า
เอาจานมาคืนด้วยนะจ๊ะ
อันนี้ ด้วย
นี่เฮงเฮงรวยๆเฮงเฮงเฮง
รวยๆเข้ากระเป๋ายายรองบทนี้เด้อ
นับไว้นะนับไว้นะเอ้หุ้นกันนะสองคน
หุ้นกันอยู่แล้ว
<laughs> มีหุ้นนะฮะเดี๋ยวนับเงินตอนเย็นนะ
ค่ะ
นับเงินตอนเย็นทีเดียว
เอาอร่อยอร่อย
<laughs> เขาไม่ทะเลาะกันเขาอยู่ด้วยกันเขาไม่ทะเลาะกัน
ไม่เคยทะเลาะตีเลย
<laughs> ตีเลยทุบเลยนะ เอาผมกี่เม็ดเนี่ย ได้
4 เมตร
4 เมตรพอดี
4 เม็ด4 เม็ดโอเค
4 เมตรพอดีแล้วเจ้านะ
เอาโอเคได้ครับ
มันสิเพชรเนาะ
มันสิเพชรมันสิแสบดากอุ้ย
ปลากบอร่อย
<laughs> โอ้นี่กินกันตรงนี้เลย
อร่อยบอก ยืนกินเลยมา
ใช่
ฝีมือเทวดา
เจ้าไปใส่อะไรมามันถึงแซ่บ
เจ้าก็เห็นเนาะ
เจ้าไปใส่
เจ้าก็เห็นค่อยปรุงนี่เนาะ
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าปลาร้าแซ่บ
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกปลาแดงนัว นี่ฮะกินส้มตำแล้วก็ นี่ตรงนี้เลย
ป้าหนูยืมจานไปก่อนเลยเดี๋ยว
ได้แล้วเดี๋ยวเอามาคืน
ค่ะไปเลย
เอาอย่าบอกเอาไปเลยสิเดี๋ยวเขาไม่คืน <laughs> เอาไปโลด
เอาไปโลด
ใส่ผักกระตอด้วย นี่นะ นี่ป้ายร้านแก ตำแหลกตำแหลกยายถอน ยายลอง20 บาท มีที่เดียวที่นี่
เล่เข้ามาเล่เข้ามาพี่น้องทั้งหลาย
อันนี้ จะเปิดสาขาไหมครับ จะเปิดแฟรนไชส์ไหม จะขยายสาขาไหมหรือมีที่นี่ที่เดียวครับ
ไม่ขยายถ้าเล่ไปขายกับลุงพลนะไป
ไม่ขยาย อ๋อทะเลไปกับลุงพลไป
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีใครจะเปิดสาขา ก็มีสาขาสองคนนี่แหละ
อ๋อมีแค่สองคน
ก็มีสหายลุงพลแค่สองคนเนาะคนอื่นไม่มี
แล้ วเกิดเขาจ้างไปออกงานไปไหม
ไปตามที่ถ้าลุงพลไปโอเคไป
เออไปอีเวนต์เออเป็น ไปเนาะ
จะเอารถไหน
ค่าตัวแพงไหมค่าตัวแพงไหม
ค่าตัวบ่
อ่า
แล้วแต่จะคิด
แล้วแต่จะให้เนาะ
ค่อยเป็นคนทำบุญอยู่แล้ว
ให้เท่าไหร่ก็ได้เออไม่แพงไม่แพง
ให้เท่าไรก็ได้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร
ให้100อะได้เปล่า
ได้
<laughs> ได้อ่ะตามต่อไปนะครับ นี่เขาตำเบาๆนะ
ค่อยจะถามเจ้าเกิดมาในเจ้าอะไร เอาอะไรมามั่ง
เอามาแต่ตัวครับ
แน่
มาแต่ตัว
เพราะฉะนั้นนะเราอย่าไปคิดอะไรเป็นของนอกกายเป็นของคนอื่นหมด
ตายไปก็ไปไม่ได้
แม้แต่กายเรานี่ก็เป็นของเขา
กายก็เป็นของเขาโอ
เงินอ้ยู่ในปากนะเขาก็จกออก
อ๋อแสดงว่าปลงแล้วดิอย่าลองปลงแล้ว
ไม่ปง ไม่ปงแต่เอาพอดี
เอาพอดีพอดี
ถ้าปงค่อยก็ไปบวชแล้วเนาะ
ไปบวชชีพราหมณ์เลยไปบวชไป
โอ้ ปงได้ที่ไหนลูกเต้าก็มี
<laughs> อ๋อลูกเต้าก็มี แต่รู้
ถ้าค่อยบ่เลี้ยงลูกเต้าก็ตายแล้วเนาะ
กฎของกรรมนะเออแกรู้หมดอ่ะนี่มะเขือด้วย
ครับ
เออผมชอบมะเขือเนี่ย
อยู่ในบ้าน
ใส่สตอเบาด้วย นี่โอ้ใจดีจังเลยให้เยอะ
ยังไม่ได้เวลา
โอ้นี่ให้ประชดปะเนี่ยขาดทุนเปล่า
เลยเห็นน้องไอ้ตื่นแล้วน้องไอ้กำลังอาบ
นี่ปลาร้าปลาร้านัวปลาร้านัวปลาร้าป้าถอนยายจำลอง
เออยาเดี๋ยวทางเขา
นี่ปลาร้านัว โอ้หอมหอม
เจ้าบุกินผงชูรสหลายเนาะเอาพอดี
พอดีพอดี
กินหลายแล้วห่วมล้าน
กินหลายลงหัวล้นหัวล้นลกหมด กินหลายแล้วหล่อนหมด นี่20 บาทหาที่ไหนได้ แก้เผ็ดแก้โน่นี่ได้เงินแล้วเนี่ยเห็นไหมนับเงินแล้วนับเงินแล้ว วันนี้เอาเงินมาทอน200
ค่ะยัง
ยายนี่เอาแค่นี้อีกกินให้น้องอยู่กับการเนาะ
นี่ข้างๆข้างๆมีอันนี้น่ากินมากมีหม่ำมีไส้กรอกมีหม่ำนะอุ้ยอันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย
เจ้าเดิมค่ะ
สีดำๆนี่คือเนื้อเนาะ
อันนี้คือเนื้อวัวค่ะ
หม่ำเจ้าเดิม
วันนี้มีแต่เมนูเนื้อวัวหมูไม่ได้เอามา
อ๋ออันนี้ก็วัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะข
เอาแล้วทำไมคนละสีครับ
องเราไม่ใส่สีไม่ใส่ดินประสิว อันนี้เป็นหม่ำค่ะ
อ๋อเป็นหม่ำเป็นหม่ำ
อันที่ไลฟ์สดอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อนี่ไส้อู้ไม่ใช่ไส้คนนะไส้เทียมใช่ไหมเป็นเนื้อ
ไม่ค่ะไส้แท้เลย
ไส้แท้เป็นวัวนะ
ไส้เนื้อวัว
โอ้เป็นเนื้อวัว
อันนี้ก็ไส้กรอกเนื้อวัว วันนี้มีแต่เมนูเนื้อค่ะหมูหมูมีแค่นี้
เออน่ากินอ่ะ
โอ้
นี่
วันนี้มันรสเค็มก็เลยไม่เอามาอันนี้ให้ลูกค้าชิมค่ะมีช้อน
อ๋อนี่ เอามันกินได้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะทานได้
พูดกินได้แล้วเหรออ๋อกินดิบได้
กินดิบก็ได้ค่ะเพราะว่าของเราไม่ใส่สีไม่ใส่ดินประสิว
ไม่ใส่สีไม่ใส่ดินประสิว
ใช่ค่ะไม่มีเครื่องในมีแต่เนื้อล้วน
นี่ คือทำใหม่ๆเลย
ใช่ค่ะทำวันนี้ทำ
ทำวันต่อวันเลยนะเขาขายยังไงครับ
ใช่ค่ะ 4 ชิ้น 50ค่ะ
4 ชิ้น50 บาทสี่ข้อสี่ปอกนี่50
ค่ะ
บาท
ที่ไลฟ์สดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อที่ไลฟ์สดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เนาะ
ก็ลูกค้าก็ตอบรับ
นี่แมงนี่มันได้กินเนื้อมันมาแล้วไอ้แมงเนี่ยดูดิ น่ากินไหม
ค่ะเดี๋ยวจัดให้ดูไม่แพงค่ะ
ไม่แพงหรอก ก็ เท่ากับ10 กว่าบาทเองเนาะ
ใช่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจับใส่แพ็กเกจอย่างนี้ให้ดู
อ๋อจัดดูที่แบบไหน
แพ็กเกจนี้ชุดหนึ่ง
หนึ่งชุดแบบนี้
ได้
อ๋อ นี่เขามีพริกให้ด้วย
ใช่ค่ะพริกสด
มีพริกมีกระเทียมให้ด้วย
ใช่ค่ะอุ้ยแมลง
ไอ้แมงนี่มันกินเนื้อไอ้แมงเนี่ย
พริกสดพริก ใช่ใช่ตัวนี้
เขาเรียกตัวอะไรเนาะ
คือตัวต่อ
ตัวต่อ
หัวเสือพริกสดเราจะแช่น้ำเกลือประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เนี่ยต่อหัวเสือ อ๋อแช่น้ำเกลือ1 ชั่วโมง
ใช่ค่ะแช่น้ำเกลือเสร็จแล้วก็มาล้าง
อ๋อ
น้ำสะน้ำเปล่าน้ำสะอาดอีกประมาณ 2 ถึง
อ๋อ
3น้ำ
อันนี้คือหนึ่งชุด
นี้คือหนึ่งชุด
เฮ้ยอันนี้มันแย่งกินแล้ว <laughs>
<laughs> เดี๋ยวนะคะขออนุญาต
มันเอาเปรียบ
ขออนุญาตขออนุญาตอุ้ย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 
แต่ว่ามันกินไม่ได้หรอก มันแค่มากวน
มันมากวน
ชุดหนึ่งเขาจะมีพริก
ดีนะที่มันไม่เป็นแมลงวัน
อันนี้เอาไปทอดได้เอา
ไปทอดไปย่างไปอบ
ไปย่าง
แล้วก็ไปแกงอ่อมได้อันนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่ง
อบ แกงอ่อม
อันนี้จะเป็นชุดใหญ่50 บาท
อ๋ออันนี้คือ 50 บาทแบบนี้ได้แบบนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ นี่ 50 บาท
ซื้อกลับบ้านได้ นี่มันมากินแล้วนี่เห็นไหมแสดงมันชอบเนี่ย
เอ้ย
ตัวต่อ
อันนี้ก็จะเป็นชุดเล็ก
อ๋อชุดเล็ก
อันนี้ชุดเล็ก
ชุดเล็กกี่บาท
ชุดเล็ก25ค่ะ
25 บาทได้2 อันอ๋อนี่คือชุดเล็กเขาจะให้แบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชุดเล็ก
อ๋อนี่ครับน่าสนใจ
ค่ะจะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ
ค่ะ
แล้ววันธรรมดาทำอะไร
วันธรรมดาไม่ได้มาทำงานประจำ
อ๋อทำงานประจำอยู่เนาะ
ค่ะ
นี่ฮะ มาขายอยู่หน้าบ้านลุงพลเลยใครอยากกินของดีของอร่อยของชาว
ค่ะมาขาย ก็เชิญได้ค่ะ
บ้านนะ มากินได้เลยที่นี่นะครับน่ากินมากหม่ำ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 หมูหม่ำเนื้อ
อันนี้บ้านๆเลย เนื้อ ไม่ค่ะอันนี้เนื้อวัวค่ะไส้กรอกเนื้อวัว
อันนี้เนื้อวัวเนาะอ๋อครับ
อร่อยค่ะไส้กรอกเนื้อวัวจะเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อลูกค้าจะสั่งมากที่จะส่ง
แซ่บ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  อัน นี้ไม่ได้มียี่ห้อมีแบรนด์นะทำเอง
ไม่มี
ขายเองเนาะ
ค่ะจ้า
ดีมากเลย เนี่ยได้ชาวบ้านได้กินของดี
ค่ะ จ้าอันนี้ไส้กรอกหมูวันนี้ไส้กรอกหมูเอามา
ๆไหนมาของผมมานี่เอามานี่
เพราะว่าไส้กรอกหมูไม่ผ่าน
นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวตังให้เด้อแป๊บเดียวจ้า
ได้ ค่ะ
อย่าลองนะฮะอย่าตำลองนะนี่ของผมเสร็จแล้วดูดิน่ากินไหมเนี่ย20 บาท
กินคู่กัน
กินคู่กัน
ได้
โอ้ยถ้าทอดอะผมซื้อเลยเนี่ย
ใช่ต้องทอด
ไม่มีที่ทอดไง
นึ่งกับของป้าถอน
ฮะ
อาทิตย์ที่แล้วอ่ะนึ่
ขอเฮ้ย
งใส่
แอบใส่ให้หน่อยดิถ้า2 ลูก
ได้เดี๋ยว
แอบใส่ผมหน่อย
ได้เอาชุดนี้เหรอ
ใช่ใช่
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ให้มันสุกๆอ่ะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวขอป้าถอนโชว์
อยากกินอยู่
เดี๋ยว จัดให้นะคะ
จัดให้เลยนี่ อ๋อเขาต้องเอาวันนี้จะได้สุกง่ายๆนี่กินกับส้มตำนะ
ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยกันนะอุดหนุนกันอย่างนี้แหละครับนี่แบบนี้
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้นี่แบะออกมาดูนี่เป็นเนื้อวัวแท้ๆนี่ครับไม่ได้แหกตานะนี่ของจริงของจริงนี่เนื้อ
ของเราจะเป็นอย่างนี้จะเหนียวแน่นลูกค้าเหนียวแน่นมาประมาณ3 ปีแล้ว
แล้วใช้เวลานานเปล่า
ค่ะ
ใช้เวลานานไหม
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเอากินส้มตำผมไปกินส้มตำก่อนแล้วกันนะเอาย่างเลยเอาใส่เลย นี่ กินส้มตำดีกว่า กินส้มตำดีกว่า นี่กินหน้าบ้านลุงพล ลุงพล ทำงานอยู่นะ แกก็จะ นี่ใครมาเยี่ยมบ้านแกก็อยู่ตรงนี้ นี่ครับมาชิมดูดิ ของยาย จำลองนี่จะอร่อยไหมอย่าลองนะฮะ ดูสีซะก่อน
เอาเสื้อสวยนะขวดนึง
อร่อยจริง ใช้ได้ จากกระถินด้วย อร่อยมาก ส้มตำยายจำลอง20 บาท อร่อยสุดยอด มาชิมนะฮะที่หน้าบ้านลุงพลเลยป้าแตน เผ็ดแซ่บ นัว อย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ